ตอนนี้เราอยู่บนรถนะคะ เพื่อที่กำลังจะเดินทางเข้าไปในเมืองค่ะ เราจะไปเดินเล่นในเมืองก่อนที่เราจะเข้าไปร้านอาหารนะคะ ที่เราจองไว้นั่นเองค่ะ ตรงนี้เป็นถนนบูกิสตรีทนะคะ ที่สามารถที่จะช้อปปิ้งหรือว่าซื้อของที่ระลึก หรือว่าจะเดินเล่นก็ได้นะคะ กับเพื่อนๆ คือเป็นอะไรที่ชิลมากเลยสำหรับบูกิสตรีท มีของขายเยอะแยะมากมายเลยด้วยนะคะ ตรงนี้เราอยู่กันที่ถนนฮาจิเลน เป็นทางเริ่มต้นที่เราจะพาไปที่ร้านอาหารนะคะ โดยที่จะเดินผ่านถนนตรงฮาจิเลนสายนี้นะคะ ตามเข้าไปดูเลยค่ะว่ามีอะไรขายบ้างตามสองข้างทางนะคะ ถนนสายนี้ไม่ว่าทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ ก็จะมีคนชอบมาถ่ายรูปตามสองข้างทางเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สำหรับนักท่องเที่ยวหรือว่าคนสิงคโปร์ค่ะ ตอนนี้มาถึงหน้าร้านแล้วนะคะ ร้านนี้ชื่อว่า Box and Stick นะคะ ก็คือตามสไตล์แบบญี่ปุ่นเลย น่านั่งมากๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Box and Stick นะคะ เราพามาดูบรรยากาศร้านอาหารญี่ปุ่น Hello from Singapore นะคะ สำหรับท่านผู้ชมนะคะ ที่อยากจะชมว่าร้านนี้ข้างในมีอะไรบ้าง ตามเข้ามาดูเลยค่ะ
เข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ว่าบรรยากาศร้านเป็นยังไงบ้างนะคะ ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ทำให้เราคิดถึงเลยว่าเหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นจริงๆ เพราะว่าเคยไปมา สองสาม ครั้งแล้วนะคะ เรารู้สึกว่าติดใจมากๆเลยตามหาร้านนั่งที่มีสไตล์ที่เป็นแนวญี่ปุ่นที่เราทำให้คิดถึงเมืองญี่ปุ่นจริงๆนะคะ ก่อนหน้าที่จะมีโควิดเราสามารถที่จะนั่งหน้าเคาน์เตอร์บาร์ได้เลยนะคะ ก็คือนั่งเรียงกันเหมือนที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นแหละค่ะ แต่ช่วงนี้ก็คือไม่สามารถที่จะนั่งได้เพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ ก็เลยต้องห่างกัน หนึ่ง มิเตอร์นะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง เมตรนั่นเองค่ะ
เห็ดนะคะ ก็คือมัชรูม มันก็จะเป็นมีเห็ดหอม เห็ด เขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะ เห็ดนางฟ้าเหรอ มีเห็ดหอมสองอันนะคะ เราก็จะมาชิมกันเลย ว่ารสชาติเป็นยังไง อันนี้คือน้ำจิ้มซอสที่เขาให้มานะคะ ไปอยู่ อันนี้กินไม่ได้
ขออนุญาตโชว์อาหารเป็นรูปภาพนะคะ เพราะว่าไฟล์ที่ถ่ายมาในวันนั้นไม่สามารถที่จะเปิดได้ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อนะคะ เทอริยากิ ส่วนอันนี้เป็นกระเทียมห่อนะคะ ก็คืออร่อยมากๆเลยค่ะ อันนี้จะมีเป็นโฮตาเตะแล้วก็เป็น chicken เทริยากินะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นใน stingray bone ก็คืออร่อยมากๆเลยค่ะ กรอบด้วย ถั่วแระญี่ปุ่นนะคะ อีดาเม่นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นข้าวโพด butter กับหมูนะคะ ที่เอาไป grill ค่ะ ทูน่านะคะซาซิมิ อันนี้จะเป็นกุ้ง butter นะคะ เอาไป grill กับซอสนะคะ อันนี้จะเป็นไข่นกกระทาห่อเบคอนนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ไข่ตุ๋นร้านนี้นะคะ เนื้อเนียนมากๆเลย บอกเลยว่าเด็กๆต้องชอบมากแน่ๆ อันนี้จะเป็นบรรยากาศหน้าร้านตอนกลางคืนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
ก็ขอฝาก Channel ด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆที่เป็น เอฟ ซี นะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ที่ Channel รวมไปถึงนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ตั้งใจทำมากเลย คอนเทนต์วันนี้นะคะ ส่วนคอนเทนต์หน้าจะเป็นอะไรติดตามได้ใน YouTube นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
อันนี้จะเป็นบรรยากาศสองข้างทางก่อนที่เราจะเดินกลับบ้านนะคะ ฝากติดตามช่อง Cinderella Channel ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย